เดือนกันยายนปี 1939 เยอรมนีบุกเข้ายึดโปแลนด์ทางฝั่งตะวันตก ไม่นานสหภาพโซเวียตก็ทำการบุกโปแลนด์เข้ามาจากทางฝั่งตะวันออก เพียงไม่กี่สัปดาห์กองทัพนาซีของอดอล์ฟ ฮิตเลอร์และกองทัพแดงของโจเซฟ สตาลินก็สามารถพิชิตโปแลนด์ได้สำเร็จทำให้โปแลนด์ถูกแบ่งการปกครองออกเป็นสองส่วน เยอรมนีและสหภาพโซเวียตมีการลงนามข้อตกลงที่จะไม่รุกรานต่อกันในเดือนสิงหาคมปี 1939 ภายหลังจากนั้นอดอล์ฟ ฮิตเลอร์ก็เริ่มทำลายข้อตกลงต่างๆที่เคยทำไว้กับนานาชาติโดยการบุกยึดครองประเทศต่างๆทางฝั่งยุโรปตะวันตกไม่ว่าจะเป็นเบลเยียม ลักเซมเบิร์ก เนเธอร์แลนด์ และฝรั่งเศส Q-VOB คลิปนี้ครับจะขอพาทุกคนเดินทางต่อไปในสมรภูมิรบที่ดุเดือดรุนแรงของมหาสงครามครั้งยิ่งใหญ่ ปฏิบัติการรุกรานและกลยุทธ์ตอบโต้ของสองมหาอำนาจในแนวรบตะวันออกระหว่างเยอรมนีกับสหภาพโซเวียตที่ผลลัพธ์อันเลวร้ายได้ทำให้มีผู้คนบาดเจ็บล้มตายและสูญหายไปในสงครามมากมายนับล้านคน และยังทำให้เกิดจุดเปลี่ยนสำคัญมากมายที่มีผลต่อชัยชนะและความพ่ายแพ้ปราชัยของฝ่ายเยอรมันในท้ายที่สุด ว่าแล้วเราก็ไปรับชมและรับฟังกันเลยครับกับ Q-VOB ปฏิบัติการแห่งฤดูหนาวสงครามโลกครั้งที่ 2ยุทธการมอสโก ภายหลังการพ่ายแพ้ของฝรั่งเศส การอพยพที่ดันเคิร์กศึกทางอากาศที่หนักหนาสาหัสเหนือเกาะอังกฤษ ฝ่ายอักษะก็สามารถควบคุมยุโรปกลางและตะวันตกได้เบ็ดเสร็จ อดอล์ฟ ฮิตเลอร์ก็หันไปเปิดศึกในฝั่งตะวัน ออก
Hitler correctly diagnoses that the Germans are suffering a great deal of political.
สหภาพโซเวียตและระบอบคอมมิวนิสต์ถือเป็นอุปสรรคที่คอยกีดขวางความยิ่งใหญ่ของนาซีเยอรมัน นอกจากเป้าหมายเพื่อยึดอาณาเขตของโซเวียตให้ได้แล้ว อดอล์ฟ ฮิตเลอร์ยังต้องการกำจัดชาวสลาฟและชาวโซเวียตเชื้อสายยิวให้สิ้นซากอีกด้วย
What they need most of all is a sense of unity and a sense of
นับตั้งแต่สิ้นสุดสงครามโลกครั้งที่ 1 การละเมิดสนธิสัญญาต่างๆของอดอล์ฟ ฮิตเลอร์ปรากฏให้เห็นโดยตลอด ผู้นำประเทศหลายชาติต่างก็รู้อยู่แก่ใจดีว่าคำสัญญาของฮิตเลอร์นั้นเป็นอะไรที่ไร้ความหมาย
And the Nazis provide this by talking about, state intervention and also
จนกระทั่งในวันที่ 22 มิถุนายน ปี 1941 สิ่งที่โจเซฟ สตาลินและสหภาพโซเวียตรู้สึกกังวลมาโดยตลอดก็เดินทางมาถึง เมื่ออดอล์ฟ ฮิตเลอร์ได้เปิดปฏิบัติการบาบารอสซาบุกเข้าสู่ดินแดนของโซเวียตทางฝั่งตะวันตกด้วยกองทัพทหารนาซีกว่า 4 ล้านนาย กองทัพอากาศเยอรมันหรือฝูงบินลุฟวัฟเฟอร์กว่า 5,000 ลำ ยานเกราะกว่า 4,000 คัน ยานยนต์และยุทโธปกรณ์อีกมากมายมหาศาลโดยมีเป้าหมายจะทำลายกองทัพแดงให้ได้ภายใน 6-8 สัปดาห์ด้วยกลยุทธ์ Blitzkrieg ตำรายุทธของฝ่ายนาซีหรือที่เรียกกันว่าปฏิบัติการสายฟ้าแลบที่รวมแสนยานุภาพทั้งภาคพื้นดินและบนอากาศด้วยการโจมตีแบบกระทันหันด้วยเครื่องบินทิ้งระเบิดก่อนที่จะใช้ยานเกราะรถถังประจันบานบุกเข้าโจมตีอย่างรวดเร็ว ตามด้วยปืนใหญ่ ปืนครกระดมยิง และหน่วยทหารราบเข้าพิชิต จนฝ่ายตั้งรับไม่มีเวลาที่จะเตรียมการป้องกันใดๆ
State intervention in all sorts of areas to
ปฏิบัติการสายฟ้าแลบ และความแข็งแกร่งของกองทัพนาซีทำให้เยอรมนีสามารถพิชิตอาณาเขตของสหภาพโซเวียตทางฝั่งตะวันตก และรุกคืบเข้าใกล้เมืองหลวงมอสโกไปได้เรื่อยๆ ในระหว่างวันที่ 10 กรกฎาคมถึงวันที่ 10 กันยายน ปี 1941 การปะทะกันอย่างรุนแรงในบริเวณรอบๆของเมืองสโมเลนสก์ซึ่งตั้งอยู่ทางทิศตะวันตกห่างจากกรุงมอสโกไปราวๆ 400 กิโลเมตร แม้ในท้ายที่สุดจะสามารถยึดสโมเลนสก์ได้ แต่กองทัพนาซีเยอรมันก็ต้องเผชิญกับการต้านทานที่ไม่คาดคิด ซึ่งได้ส่งผลทำให้เกิดความล่าช้าอย่างรุนแรงในการรุกเข้าสู่มอสโกไปนานถึง 2 เดือน วันที่ 2 ตุลาคม ปี 1941 กองทัพนาซีเยอรมันเปิดปฏิบัติการไต้ฝุ่น เพื่อโจมตีและยึดเมืองหลวงของโซเวียตโดยการเปิดแนวรุกแบบก้ามปูสองด้าน ด้านหนึ่งโดยกองทัพยานเกราะบุกไปที่เมืองเลนินกราดทางตอนเหนือของกรุงมอสโก และอีกด้านหนึ่งโดยกองทัพยานเกราะบุกไปที่เมืองเคียฟทางตอนใต้ของมอสโก และแนวรบตรงกลางที่บุกตรงเข้าสู่กรุงมอสโก เพื่อให้การต่อต้านกองทัพรถถังของเยอรมันมีประสิทธิภาพมากที่สุดสหภาพโซเวียตได้เกณฑ์เอาผู้หญิงและวัยรุ่นชาวมอสโกจำนวนมากรวมถึงประชาชนชาวมอสโกที่อาสามาช่วยกันขุดหลุมสนามเพลาะเพื่อต่อต้านรถถังนาซีบริเวณรอบๆเมืองทั้งยังได้สร้างแนวป้องกันตามเมืองเวียชมาและเมืองเบรียนสก์ซึ่งใช้เป็นจุดขวางเส้นทางสู่กรุงมอสโกของกองทัพนาซี สะพานรอบๆกรุงมอสโกหลายแห่งถูกทำลายลงเพื่อตัดตอนเส้นทางเดินทัพของเยอรมัน โรงงานผลิตรถยนต์ในมอสโกถูกแปรเปลี่ยนเป็นคลังอาวุธปืนกลมือ โรงงานผลิตนาฬิกาได้หันมาผลิตทุ่นระเบิด โรงงานผลิตช็อกโกแลตได้ถูกเปลี่ยนมาเป็นโรงงานผลิตอาหารสำหรับแนวหน้า และอู่ซ่อมแซมรถยนต์ถูกเปลี่ยนมาเป็นโรงซ่อมแซมรถถังและยานพาหนะของกองทัพโซเวียตที่ชำรุดเสียหาย กองทัพโซเวียตมีการเตรียมกำลังพลทหารเอาไว้มากถึง 1,200,000 นาย รถถังจำนวนกว่า 2,000 คัน เครื่องบินรบกองทัพอากาศโซเวียตกว่า 7,000 ลำ ยานเกราะและปืนใหญ่เคลื่อนที่อีกจำนวนมากสำหรับการปกป้องเมืองหลวง วันที่ 13 ตุลาคม ปี 1941 กองทัพนาซีก็ได้เดินทางมาถึงแนวป้องกัน ซึ่งก็ยังคงอยู่ห่างไกลจากเมืองหลวงอยู่มาก ฝูงบินลุฟต์วัฟเฟอร์จึงเข้าโจมตีทางอากาศขนาดใหญ่ แต่ก็สร้างความเสียหายได้เพียงแค่วงจำกัด เนื่องจากมีการป้องกันทางอากาศยานไว้อย่างหนาแน่น และหน่วยดับเพลิงพลเรือนที่ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ กองกำลังเยอรมันจึงพยายามหลีกเลี่ยงแนวป้องกันโซเวียตที่แข็งแกร่งนี้ โดยเคลื่อนที่ไปทางตะวันออกเฉียงเหนือที่มีแนวป้องกันน้อยกว่า ในขณะที่แนวรบทางใต้กองทัพยานเกราะของเยอรมันสามารถทะลวงฝ่ายแนวป้องกันไปได้ด้วยกองกำลังต้านของฝ่ายโซเวียตที่มีไม่มากพอ แต่อย่างไรก็ตามด้วยสภาพอากาศที่เลวร้าย ปัญหาด้านเชื้อเพลิง ถนนและสะพานที่เสียหาย ก็ทำให้กองทัพเยอรมันเคลื่อนที่ช้าลงในที่สุด วันที่ 26 ตุลาคมปี 1941 กองทัพแดงและทหารอาสาสมัครพลเรือนของฝ่ายโซเวียตทำการรุกตอบโต้กลับทั้ง3แนวรบอย่างดุเดือด จนกองบัญชาการใหญ่เยอรมันได้ออกคำสั่งให้หยุดยั้งปฏิบัติการเชิงรุกทั้งหมดในวันที่ 31 ตุลาคมปี 1941 จนกว่าอุปสรรคและปัญหาด้านการขนส่งจะได้รับการปรับปรุงแก้ไข กองทัพเยอรมันอ่อนกำลังลงมาก มีเพียง1 ใน 3ของยานยนต์ที่ยังคงใช้งานได้ เนื่องจากขาดแคลนพลังงานเชื้อเพลิงและปัญหาทางด้านโลจิสติกทำให้ไม่สามารถขนส่งเสบียง เสื้อผ้ากันหนาว และอุปกรณ์ยังชีพอื่นๆที่แนวหน้าต้องการได้ แม้แต่อดอล์ฟ ฮิตเลอร์ก็ดูเหมือนว่าจะยอมจำนนต่อความคิดเรื่องการสู้รบที่ยาวนานนี้ นับตั้งแต่วันที่ 31 ตุลาคม จนถึงกลางเดือนพฤศจิกายน ความสึกหรอและความเหนื่อยล้าของกองทัพเยอรมันทำได้เพียงแค่เตรียมความพร้อมเพื่อเปิดฉากในการรุกครั้งที่ 2 ในขณะที่กำลังเสริมของฝ่ายโซเวียตนั้นไหลทะลักเข้ามาอย่างต่อเนื่อง กลายเป็นแรงกดดันและความตึงเครียดให้แก่ฝ่ายเยอรมันและอดอล์ฟ ฮิตเลอร์ วันที่ 15 พฤศจิกายน ปี 1941 กองทัพรถถังเยอรมันได้เริ่มต้นการรุกของพวกเขาอีกครั้ง และการสู้รบที่ดุเดือดของทั้งสองฝ่ายก็สร้างความสูญเสียอย่างมากมายมหาศาลทั้งกำลังทหารและอาวุธยุทโธปกรณ์ ต่อมาในช่วงปลายเดือนพฤศจิกายนกองบัญชาการโซเวียตได้ใช้กลยุทธ์อุทกภัยด้วยการระเบิดเขื่อนไฟฟ้าพลังน้ำในเมืองซาโปริเชียเพื่อชะลอการรุกคืบของนาซีที่บุกขึ้นจากทางทิศใต้ เขื่อนเก็บน้ำถูกระเบิดออกและปล่อยมวลน้ำมหาศาลเข้าใส่ขบวนทัพของเยอรมัน ส่งผลให้หมู่บ้านกว่า 40 หมู่บ้านและเส้นทางถูกน้ำท่วมเสียหายกลายเป็นอุปสรรคครั้งใหญ่ของกองทัพเยอรมันที่ทำการบุกสู่มอสโกต้องเสียหายและล่าช้าลงไปอีก เดือนธันวาคมเป็นช่วงเวลาที่อากาศหนาวสุดขั้วติดลบมากถึง 42 องศาเซลเซียส การสู้รบที่รุนแรงของทั้งสองฝ่ายก็อ่อนกำลังลงจากทั้งสภาพอากาศที่รุนแรงและทรัพยากรที่ร่อยหรอ สหภาพโซเวียตได้สูญเสียทหารและพลเรือนไปจำนวนมากจากการสู้รบอย่างต่อเนื่อง ส่วนการรุกคืบของฝ่ายเยอรมันก็แทบจะไม่มีความก้าวหน้าด้วยความไม่พร้อมทางด้านปัจจัยมากมายของกองทัพ ฝูงบินลูฟวัฟเฟอร์แทบจะหายไปจากท้องฟ้าเหนือกรุงมอสโกและเป็นอัมพาตไปในช่วงครึ่งหลังของเดือนธันวาคม ด้วยสภาพอากาศที่ต่ำกว่าจุดเยือกแข็งได้สร้างปัญหาทางเทคนิคให้กับเครื่องบินรบของเยอรมัน รวมถึงพายุหิมะที่เสี่ยงและอันตรายเกินไปสำหรับการขึ้นบิน ในที่สุดการรุกของกองทัพนาซีก็ได้หยุดชะงักลงในวันที่ 7 มกราคมปี 1942 กองทัพนาซีล่าถอยกลับไปในระยะห่างจากกรุงมอสโกไปราวๆ 100 ถึง 250 กิโลเมตร อดอล์ฟ ฮิตเลอร์รู้สึกโกรธเป็นอย่างมากที่กองทัพนาซีของเขาไม่สามารถยึดมอสโกได้ตามที่หวังเอาไว้ เขาจึงได้สั่งปลดนายพลเฟเดอร์ฟอนบ็อกผู้บัญชาการทหารสูงสุดของกองทัพนาซีลงในวันที่ 19 ธันวาคมปี 1941 ในช่วงเวลาที่กองทัพของเยอรมันกำลังตกเป็นฝ่ายเสียเปรียบ และรู้ว่าเยอรมันกำลังจะพบกับความล้มเหลวในไม่ช้า และอดอล์ฟ ฮิตเลอร์ก็ขึ้นรับตำแหน่งบัญชาการกองทัพด้วยตนเอง เพื่อควบคุมการตัดสินใจของทหารทั้งหมดแต่เพียงผู้เดียว ยุทธการที่มอสโกกินเวลาตั้งแต่วันที่ 2 ตุลาคมปี 1941 ถึงวันที่ 7 มกราคมปี 1942 ส่งผลให้ฝ่ายเยอรมันมีทหารเสียชีวิต บาดเจ็บและสูญหายไปทั้งหมดราวๆ 580,000 คน และฝ่ายสหภาพโซเวียตมีทหารและพลเรือนเสียชีวิต บาดเจ็บและสูญหายไปทั้งหมดราวๆ 1,280,000 คน ยุทธการสตาลินกราด ยุทธการสตาลินกราดขึ้นชื่อว่าเป็นเหตุการณ์ที่นองเลือดมากที่สุดอีกสมรภูมิรบหนึ่งในสงครามโลกครั้งที่ 2 ของการต่อสู้ระหว่างเยอรมนีกับสหภาพโซเวียต ระหว่างเดือนสิงหาคมปี 1942 ถึงเดือนกุมภาพันธ์ปี 1943 ยุทธการสตาลินกราดเป็นยุทธการที่ใหญ่ที่สุดบนแนวรบด้านตะวันออก ภายหลังจากที่กองทัพนาซีตัดสินใจเปิดปฏิบัติการบาบารอสซาในเดือนมิถุนายนปี 1941 เพื่อเป้าหมายทางด้านอุดมการณ์ของฝ่ายนาซีเยอรมันในการพิชิตดินแดนสหภาพโซเวียต ฝ่ายอักษะประกอบไปด้วยเยอรมนี โรมาเนีย อิตาลี ฮังการี และโครเอเชีย และฝ่ายสหภาพโซเวียตที่ตั้งรับอยู่ในเขตแดนของตนเอง โดยมีการประเมินความสูญเสียทั้งสองฝ่ายจากยุทธการสตาลินกราดรวมกันสูงถึงเกือบ 2 ล้านนาย ความสูญเสียอย่างหนักของกองทัพนาซีเยอรมัน นับเป็นจุดพลิกผันของสงครามที่ส่งผลให้กองทัพเยอรมันไม่สามารถกลับมาเกรียงไกรได้เหมือนเดิมอีกต่อไป ภายหลังการบุกสหภาพโซเวียตตามปฏิบัติการบาบารอสซาส่งผลให้ฝ่ายเยอรมัน และฝ่ายสหภาพโซเวียตสูญเสียกำลังพลไปจำนวนมหาศาลรวมกันเกือบ 3 ล้านนาย แต่การบุกของเยอรมันก็ต้องหยุดชะงักลงที่ยุทธการมอสโก เมื่อยานเกราะและเครื่องจักรจำนวนมากเกิดการขาดแคลนเชื้อเพลิง กองทัพนาซีจึงต้องหันทัพลงไปที่คอเคซัสที่อุดมไปด้วยน้ำมัน และทรัพยากรที่สำคัญต่อการเดินทัพในการยึดครองสหภาพโซเวียตต่อไป ช่วงขณะที่กองทัพนาซีได้เดินทางมุ่งหน้าสู่คอเคซัส จะต้องเคลื่อนกำลังผ่านเมืองสตาลินกราดซึ่งตั้งอยู่ริมแม่น้ำโวกาเมืองสำคัญที่เป็นกำลังในการผลิตอาวุธและยุทโธปกรณ์ให้กับกองทัพแดง หลังจากที่ได้เห็นว่าเมืองสตาลินกราดมีความสำคัญทางยุทธศาสตร์ในฐานะศูนย์กลางของอุตสาหกรรมและการขนส่งที่สำคัญบนแม่น้ำโวกา เมื่อใครก็ตามที่ควบคุมสตาลินกราดได้จะสามารถเข้าถึงแหล่งน้ำมันของคอเคซัส อดอล์ฟ ฮิตเลอร์จึงได้ปรับแผนใหม่ให้แบ่งกองกำลังออกเป็นสองส่วนคือครึ่งหนึ่งให้มุ่งหน้าสู่แหล่งน้ำมันคอเคซัสเช่นเดิม และอีกครึ่งหนึ่งให้แยกออกมาเพื่อทำการยึดเมืองสตาลินกราด ในวันที่ 28 กรกฎาคมปี 1942 โจเซฟ สตาลินออกประกาศคำสั่งที่ 227 ให้กองทัพแดงและชาวโซเวียตทุกคนสู้เพื่อรักษาดินแดนบ้านเกิดของตนเองและห้ามไม่ให้ถอยแม้แต่ก้าวเดียว สำหรับชาวสตาลินกราดความรักชาติและความหวาดกลัวคือแรงกระตุ้นที่ทรงพลังเมื่อเหล่าประชาชนจับมือร่วมกันต่อต้านฝ่ายเยอรมันจึงทำให้เกิดการลุกฮือของอาสาสมัครจำนวนมากไม่ว่าจะเป็นคนหนุ่มคนแก่ผู้หญิงและเด็กวัยรุ่นชาวสตาลินกราดซึ่งถือว่านี่คือโอกาสเดียวที่จะรักษาแผ่นดินเกิดของตัวเองเอาไว้ ชาวเมืองระดมกำลังมาช่วยกันขุดหลุมป้องกันรถถังเพื่อทำให้ขบวนทัพของนาซีล่าช้าลงไป นอกจากนี้ชาวสตาลินกราดก็ยังเสียสละครั้งใหญ่ด้วยการเผาทำลายแหล่งทรัพยากรแหล่งอาหารคลังเสบียงที่พัก อาคารสถานที่ที่จะเป็นประโยชน์ต่อข้าศึกผู้รุกรานได้ในอนาคตและทำการอพยพประชาชนออกจากพื้นที่ วิธีการเช่นนี้เป็นที่รู้จักกันในชื่อของกลยุทธ์ผลาญภพ ซึ่งเป็นกลยุทธ์ทางการทหารเพื่อทำลายทุกสิ่งทุกอย่างที่อาจจะเป็นประโยชน์แก่ข้าศึกได้ ซึ่งสมัยจักรวรรดิรัสเซียก็เคยใช้กลยุทธ์นี้บนดินแดนของตนเองเพื่อต่อต้านการรุกรานโดยฝรั่งเศสจนได้รับชัยชนะมาแล้วในปี 1812 เมื่อกองทัพนาซีเดินทางมาประชิดกับเมืองสตาลินกราดนายพลฟรีดริช พาวลุสผู้นำกองทัพเยอรมันได้สั่งการให้โจมตีเมืองทั้งเมืองด้วยฝูงบินลุฟวัฟเฟอร์ วันที่ 23 สิงหาคมปี 1942 ระเบิดกว่า 1,000 ตันจากเครื่องบินกว่า 600 ลำระดมทิ้งบอมใส่เมืองสตาลินกราดครั้งแล้วครั้งเล่า เมืองทั้งเมืองถูกทำลายเปลวเพลิงลุกไหม้บ้านเรือนอย่างรวดเร็วจนเกิดฝุ่นควันสีดำลอยฟุ้งไปทั่วท้องฟ้าของเมืองสตาลินกราด ส่งผลให้มีประชาชนเสียชีวิตไปราว 40,000 ราย ประชาชนและกองกำลังที่ยังคงเหลือชีวิตรอดถูกรัฐบาลสั่งให้ตั้งมั่นอยู่ในพื้นที่โดยห้ามไม่ให้ผู้ใดถอยเป็นอันขาด ชาวสตาลินกราดมีทางเลือกเดียวเท่านั้นก็คือจับอาวุธขึ้นสู้กับเหล่าทหารนาซีที่กำลังรุกคืบใกล้เข้ามา ปลายเดือนสิงหาคม กองทัพยานเกราะและทหารราบของเยอรมันก็บุกเข้าปิดล้อมเมืองไรน็อกซ์อันเป็นฐานที่มั่นสุดท้ายริมฝั่งแม่น้ำโวกา แต่รถถังของเยอรมัน กลับต้องเผชิญกับปัญหาเมื่อก้อนอิฐและเศษซากปรักหักพังของอาคารบ้านเรือนที่แตกกระจายเต็มท้องถนนทำให้ยานเกราะและรถถังไม่สามารถเคลื่อนผ่านไปได้ พวกเขาจึงต้องเปลี่ยนกลยุทธ์มาเป็นการระดมยิงด้วยปืนใหญ่เคลื่อนที่แทน ดูเหมือนฝ่ายเยอรมันจะมั่นใจว่าชัยชนะนั้นอยู่แค่เอื้อม จึงได้ตรึงกำลังปิดล้อมเมืองเล็กๆนี้เอาไว้และรอคอยฝ่ายสนับสนุน กองทัพแดงถูกเตรียมพร้อมสำหรับการเข้าช่วยเหลือสตาลินกราด ทหารอาสาจากพลเรือนของโซเวียตกว่า1 ล้านคนเป็นผู้หญิง ซึ่งมีจำนวนพอๆกับทหารอาสาผู้ชายที่อาสาเข้าร่วมรบเคียงบ่าเคียงไหล่กับกองทัพแดงในการปกป้องประเทศครั้งนี้ พวกเธอ อาสาเป็นทั้งหน่วยสนับสนุน พยาบาล แพทย์สนาม และพลปืนสไนเปอร์ พร้อมกับการแต่งตั้งวาซิลีชอยคอฟนายพลมากประสบการณ์ของสหภาพโซเวียตเป็นผู้บัญชาการทัพคนใหม่ ด้วยประสบการณ์จากสนามรบอันโชกโชน นายพลชอยคอฟทราบดีว่าฝ่ายเยอรมันไม่ชอบการต่อสู้ในระยะประชิด เนื่องจากการใช้รถถังและปืนใหญ่จำเป็นต้องมีพื้นที่ในระยะไกล และสมรภูมิรบที่มีลักษณะโล่งกว้าง ซึ่งเป็นข้อได้เปรียบของการรบแบบสายฟ้าแลบ ดังนั้นนายพลชอยคอฟจึงหันมาใช้กลยุทธ์การต่อสู้แบบระยะประชิดแทน โดยแบ่งกองทัพออกเป็นหน่วยเล็กๆ แล้วกระจายกำลังออกไปหลบซ่อนตัว และเข้าใกล้ศัตรูให้มากที่สุด ซึ่งกลยุทธ์นี้จะทำให้ฝ่ายเยอรมันไม่สามารถใช้ปืนใหญ่หรือเครื่องบินทิ้งระเบิดได้ เนื่องจากมีความเสี่ยงและอันตรายเกินไปสำหรับพวกเดียวกัน จนกลายมาเป็นสมรภูมิรบที่กองทัพเยอรมันเกลียดกลัวที่สุด และถูกขนานนามว่าเป็นสงครามหนู เนื่องจากพวกเขาต้องต่อสู้กับศัตรูในระยะประชิดเพียงแค่ผนังอิฐกั้น ในอุโมงค์หรือท่อน้ำสกปรกท่ามกลางเศษซากปรักหักพัง และกองหินเกลื่อนกลาดเต็มท้องถนน ด้วยอาวุธทุกอย่างที่มีติดตัว ไม่ว่าจะเป็นปืนกล ปืนพก มีด และระเบิดมือ และสิ่งสำคัญที่ทหารนาซีหวาดกลัวที่สุดในสมรภูมิรบแห่งนี้ก็คือ กระสุนสังหารจากพลซุ่มยิงของฝ่ายโซเวียต พลสไนเปอร์ถูกส่งตัวเข้ามาปฏิบัติการที่สตาลินกราด รวมไปถึงวาซิลีไซเซฟ วีรบุรุษแห่งสหภาพโซเวียตผู้เลื่องชื่อ หนึ่งในพลแม่นปืนจากกองทัพเรือโซเวียตที่ถูกเรียกตัวมาในเดือนกันยายนปี 1942 เข้าสังกัดที่หน่วยไรเฟิลของกองทัพที่ 62 วาซิลีไซเซฟได้สร้างชื่อเสียงให้กับตัวเองเป็นครั้งแรกหลังสังหารศัตรูที่อยู่ในอาคาร ซึ่งอยู่ห่างออกไปราว 800 เมตร วาซิลียกปืนไรเฟิลสังหารศัตรูล้มลงภายในนัดเดียว เพียงไม่กี่วินาทีต่อมา เขาก็ได้สังหารทหารนาซีอีก2 นาย หลังจากที่รู้ตัวว่าเพื่อนทหารถูกซุ่มยิง นับตั้งแต่เข้าปฏิบัติหน้าที่จนถึงวันที่ 17 ธันวาคม วาซิลีไซเซฟได้ปลิดชีวิตทหารนาซีไปทั้งหมด 255 ราย โดยในนั้น 11 รายเป็นมือปืนสไนเปอร์ของเยอรมัน ในการซุ่มยิงแต่ละครั้งของวาซิลี เขาจะซ่อนตัวอยู่ในสภาพแวดล้อมที่แตกต่างกันออกไป โดยหลังจากสังหารเป้าหมายไปแล้ว 2-3 ราย วาซิลีก็จะย้ายตำแหน่งตัวเองไปเรื่อยๆ จนทหารนาซีเยอรมันไม่สามารถคาดเดาได้ว่า เขาจะลั่นกระสุนมัจจุราชเข้าใส่จากจุดไหน เวลาใด สร้างความหวาดกลัว และเขย่าขวัญให้แก่บรรดาทหารนาซีเป็นอย่างมาก ชื่อเสียงของวาซิลีดังกระฉ่อนไปทั่วกองทัพและในหมู่ของประชาชนชาวโซเวียต หนังสือพิมพ์ตีแผ่เรื่องราวของวีรบุรุษสงครามออกไปทั่วประเทศ เสมือนเป็นดั่งโฆษณาชวนเชื่อ สร้างความฮึกเหิมในความรักชาติให้แก่หนุ่มสาวชาวโซเวียตเป็นอย่างมาก ส่งผลให้กองทัพโซเวียตตัดสินใจหันมาฝึกฝนพลซุ่มยิง หรือพลสไนเปอร์อย่างจริงจัง นับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ความเกรียงไกรของวาซิลีไซเซฟทำให้กองทัพนาซีเยอรมันต้องส่งเออร์วินโคนิกนายทหารระดับสูงมาเพื่อหยุดวาซิลี แต่ในท้ายที่สุด เออร์วินก็พลาดท่าให้กับวาซิลี อย่างไรก็ตาม ก็มีหลักฐานทางประวัติศาสตร์น้อยมากที่จะยืนยันเรื่องนี้ ไม่มีข้อมูลอย่างเป็นทางการจากฝ่ายเยอรมัน ว่าเออร์วินโคนิกเป็นใคร และเคยถูกส่งออกไปเพื่อสังหารวาซิลีหรือไม่ แต่มีแหล่งข่าวเดียวที่สามารถยืนยันได้เกี่ยวกับการต่อสู้ระหว่างวาซิลีและเออร์วิน มาจากกองทัพโซเวียต และคำบอกเล่าจากบันทึกความทรงจำของวาซิลีนั่นเอง ที่ระบุว่าเออร์วินเป็นหัวหน้าครูในโรงเรียนสอนสไนเปอร์ ให้แก่ทหารเยอรมันในกรุงเบอร์ลิน
Она длилась.
วาซิลีไซเซฟต่อสู้ในสตาลินกราดกับหน่วยสไนเปอร์ร่วมชาติจนถึงเดือนมกราคมปี 1943 เขาถูกกระสุนปืนครกโจมตีและได้รับบาดเจ็บสาหัสที่ดวงตา แต่เขาก็ได้รับการรักษาจนกลับมามองเห็นได้อีกครั้งในเดือนกุมภาพันธ์ปี 1943 นับตั้งแต่เดือนตุลาคมปี 1942 จนถึงเดือนมกราคมปี 1943 วาซิลีไซเซฟสังหารทหารนาซีไปกว่า 400 นาย และหลายครั้งที่ยิงจากระยะไกลถึงกว่า 1 กิโลเมตร วาซิลีไซเซฟได้รับเกียรติวีรชนแห่งสหภาพโซเวียต หลังจากการรักษาตัว เขากลับไปประจำการที่แนวหน้าจนสิ้นสุดสงคราม ได้ดำรงยศร้อยเอก และได้เข้าร่วมสมาชิกของพรรคคอมมิวนิสต์ในปี 1943 แม้การต่อสู้ที่ดูเหมือนจะเสียเปรียบของทหารนาซี แต่ใช่ว่ากองทัพเยอรมันจะไม่สามารถทำอะไรกับกองทัพแดงได้ แม้นายพลชอยคอฟแห่งโซเวียตจะส่งกองกำลังเสริมข้ามแม่น้ำโวก้ามามากเท่าไหร่ การบาดเจ็บล้มตายของกองทัพแดงก็เกิดขึ้นอยู่แทบทุกวัน อีกทั้งกองทัพเยอรมันก็ส่งกำลังทหารมาเสริมอย่างไม่มีหยุด ในที่สุดการสู้รบที่สตาลินกราดก็เข้าสู่ฤดูหนาวของเดือนพฤศจิกายนปี 1942 กองทัพแดงถูกทหารนาซีบีบเข้ามาจนมุมอยู่แนวริมฝั่งแม่น้ำโวกา ด้วยอากาศที่หนาวเหน็บจนติดลบถึง-30 องศาเซลเซียสทำให้การผลักดันของทหารนาซีเริ่มอ่อนกำลังลง เมื่อเสื้อผ้ากันหนาวรองเท้าของทหารนาซีที่ไม่เพียงพอต่อการป้องกันอุณหภูมิที่หนาวเย็นสุดขั้วอีกทั้งเสบียงก็เริ่มร่อยหรอลงไปทุกที สำระยะทางอันแสนไกลในการขนส่งเสบียงมายังแนวหน้านั้นกลายเป็นอุปสรรคใหญ่ของกองทหารนาซีเยอรมัน ทหารของฮิตเลอร์หลายคนล้มตายลงไปเนื่องจากไม่สามารถทนกับอากาศที่หนาวเหน็บสุดขั้วได้ ทหารเยอรมันบางคนต้องตายไปจากการขาดอาหารและยารักษาโรค เมื่อสิ่งบรรเทาทุกข์ที่อาจจะพอหาได้จากเมืองสตาลินกราดอย่างเช่นเสื้อผ้าอาหารน้ำสะอาดที่พักพิงอันอบอุ่น หรือสิ่งใดก็ตามที่จะช่วยพยุงชีวิตของพวกเขาไว้ได้ได้ถูกชาวเมืองสตาลินกราดเผาทำลายไปหมดสิ้นแล้ว ในวันที่ 19 พฤศจิกายน ปี 1942 กองทัพอิตาลีและกองทัพโรมาเนียส่งกองกำลังเข้ามาเสริมทัพท่ามกลางความบอบช้ำอย่างหนักของทหารเยอรมัน กองกำลังตอบโต้ของสหภาพโซเวียตก็ปรากฏตัวขึ้นในชื่อปฏิบัติการยูเรนัส ทหารราบชายและหญิงนับล้านคน ปืนใหญ่ต่อสู้อากาศยาน เครื่องบินโจมตี และรถถังประจันบานจำนวนมหาศาลภายใต้คำสั่งของจอมพลเกอร์กีจูคอฟตำแหน่งผู้บัญชาการปฏิบัติการยูเรนัสได้สั่งให้กองทัพโซเวียตเดินหน้าเข้าปิดล้อมกองทหารนาซีที่ติดอยู่ในเมืองสตาลินกราด กองทัพทหารเยอรมันตกอยู่ภายใต้กับดักของกองทัพโซเวียตโดยที่ฝ่ายเยอรมันไม่สามารถล่วงรู้ถึงแผนการนี้เลยแม้แต่น้อย ทหารโซเวียตนับล้านคนแบ่งออกเป็นสองกลุ่มซ้ายขวาเคลื่อนตัวเข้าโอบล้อมกระชับพื้นที่ทีละนิดในตอนกลางคืน และหยุดซ่อนตัวในตอนกลางวัน ทำให้หน่วยข่าวกรองของเยอรมันไม่อาจรู้ความเคลื่อนไหวของกลยุทธ์นี้ได้ ทหารนาซีกว่า 300,000 นายถูกตัดขาดและตกอยู่ภายใต้วงล้อมของกองทัพโซเวียต นายพลพาวลุสผู้บัญชาการกองทัพเยอรมันรับรู้ถึงหายนะที่คลืบคลานเข้ามาและการประเมินของเขาสรุปได้ว่ากองกำลังเยอรมันไม่อาจรับมือได้กับสถานการณ์ที่ยากลำบากเช่นนี้ เขาจึงได้ส่งคำร้องอย่างเร่งด่วนไปยังเบอร์ลินเพื่อขอยกเลิกปฏิบัติการและรีบพาทหาร 300,000 นายออกไปจากที่นี่โดยทันทีแต่เขากลับได้รับการปฏิเสธจากอดอล์ฟ ฮิตเลอร์ซึ่งยังคงมีคำสั่งกลับมาให้สู้ต่อไปเพื่อชัยชนะของเยอรมนี ทหารเยอรมันกว่า 300,000 นายตกเป็นฝ่ายเสียเปรียบในแทบทุกด้าน กองหิมะเกลื่อนไปด้วยศพทหารเยอรมันที่หนาวตายและขาดอาหาร หลายคนโดนหิมะกัดเท้าจนไม่สามารถเดินได้ หลายคนสิ้นหวังเมื่อได้รับรู้ถึงชะตากรรมที่รอคอยอยู่เบื้องหน้า เสบียงอาหารถูกลำเลียงมาทางฝูงบินรบตามความเชื่อของศูนย์บัญชาการว่ามันจะสามารถช่วยเหลือกองทัพนาซีที่ติดอยู่ในกับดักของทหารโซเวียตได้ แต่ทว่าพวกเขาก็ต้องเจอกับการปิดล้อมน่านฟ้าและหน่วยต่อต้านอากาศยานอันทรงพลัง ทำให้การส่งเสบียงของกองทัพอากาศเยอรมันเป็นไปอย่างยากลำบาก ภารกิจช่วยเหลือจึงพบกับความล้มเหลว ความหวังเดียวที่เหลือก็คือการรวบรวมกำลังเข้าช่วยเหลือทางภาคพื้นดินโดยนายพลอิริช วอนมันสไตน์ที่นำทัพเยอรมัน อิตาลี และโรมาเนียเดินทางมาช่วยเหลือในต้นเดือนธันวาคมปี 1942 แต่ในท้ายที่สุดกองทัพฝ่ายอักษะก็พังทลายลงในพื้นที่ที่ไกลออกไปจากสตาลินกราดถึง 48 กิโลเมตร นายพลพาวลุสส่งคำร้องถึงอดอล์ฟ ฮิตเลอร์อีกหลายต่อหลายครั้งเพื่อให้เยอรมนียอมแพ้ แต่เขาก็ได้รับคำปฏิเสธกลับมาทุกครั้ง การสู้รบยังคงดำเนินต่อไปจนขึ้นศักราชใหม่ นายพลพาวลุสตัดสินใจอย่างเด็ดเดี่ยวด้วยการฝ่าฝืนคำสั่งของอดอล์ฟ ฮิตเลอร์ภายหลังจากได้รับการเลื่อนยศขึ้นเป็นตำแหน่งจอมพลเพียง1วัน ซึ่งอดอล์ฟ ฮิตเลอร์หวังจะให้นายพลพาวลุสปลิดชีพตัวเองตายในสนามรบเพื่อชดเชยความผิดพลาดในการนำทัพ กองทัพเยอรมันที่เหลือภายใต้การนำของจอมพลพาวลุสยอมจำนนต่อกองทัพสหภาพโซเวียตในวันที่ 31 มกราคมปี 1943 ทหารเยอรมันที่ถูกปิดล้อมกว่า 2 ใน 3 เสียชีวิตจากอากาศที่หนาวเหน็บและอดอาหาร ทหารที่รอดชีวิตกว่า 90,000 คนถูกปล่อยตัวกลับมาเยอรมนีเพียง 5,000 คน ส่วนทหารที่เหลือรวมถึงจอมพลพาวลุสถูกจับเป็นเชลยสงคราม อย่างไรก็ตามทหารนาซีที่ไม่ถูกจับกุมก็ยังคงยืนหยัดต่อสู้ต่อไป จนถึงวันที่ 2 กุมภาพันธ์ปี 1943 การสู้รบก็ได้สิ้นสุดลง ชัยชนะที่สตาลินกราดได้รับการกล่าวถึงเป็นอย่างมาก ซึ่งถือเป็นสัญลักษณ์แห่งความพ่ายแพ้ครั้งใหญ่ของฝ่ายอักษะกลายเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของสงครามโลกครั้งที่ 2 ในภาคพื้นยุโรปที่มีการสูญเสียอย่างมากมายมหาศาลของทั้งสองฝ่าย เบอร์ลินอ้างความพ่ายแพ้ของตัวเองในครั้งนี้ว่าเป็นเพราะดินฟ้าอากาศ และไม่ได้ยอมรับในความเหนือกว่าของกองทัพโซเวียตแต่อย่างใด นักประวัติศาสตร์หลายคนวิเคราะห์ว่าการเพิ่มปฏิบัติการที่สตาลินกราดเข้าไป ในระหว่างการเคลื่อนทัพลงไปที่คอเคซัสและความดื้อรั้นของอดอล์ฟ ฮิตเลอร์ได้นำไปสู่ความพ่ายแพ้ของกองทัพนาซีและฝ่ายอักษะในสมรภูมิรบอื่นๆที่ตามมาในปี 1943 และปี 1944 ยุทธการที่สตาลินกราดสู้รบกันยาวนานนับตั้งแต่วันที่ 23 สิงหาคมปี 1942 จนถึงวันที่ 2 กุมภาพันธ์ปี 1943 ส่งผลให้เยอรมนีและฝ่ายอักษะมีผู้เสียชีวิตบาดเจ็บและสูญหายกว่า 860,000 ราย ความสูญเสียของฝ่ายสหภาพโซเวียตมีมากถึง 1,200,000 คน และทั้งหมดนี้ครับก็คือ ปฏิบัติการแห่งฤดูหนาว สงครามโลกครั้งที่ 2 อันเป็นส่วนหนึ่งของหลายๆ สมรภูมิรบในมหาสงครามครั้งนี้ ที่ Q-VOB ได้สืบเสาะเรื่องราวมาให้แฟนๆได้รับชมและรับฟังกันนะครับ ยังมีเรื่องราวของปฏิบัติการ สมรภูมิรบ กลยุทธ์ และจุดเปลี่ยนอีกมากมาย ที่ส่งผลให้เยอรมันต้องพ่ายแพ้ลงไปในท้ายที่สุดของมหาสงครามครั้งนี้ และ Q-VOB ก็จะกลับมานำเสนอเรื่องราวที่เข้มข้นแบบนี้อีกใน EP ต่อๆไปอย่างแน่นอน โปรดติดตามกันนะครับ หวังว่าเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ของสงครามโลกครั้งที่ 2 ในคลิปนี้ จะช่วยเติมเต็มสาระความรู้ ความบันเทิง ความตระหนักถึงผลร้าย และความสูญเสียมากมายที่ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้น เพื่อให้ประชากรของโลกใบนี้ ยังดำรงอยู่ด้วยกันต่อไปได้โดยสันติวิธี แม้จะเกิดความขัดแย้งขึ้นมาอีกมากมายแค่ไหนก็ตาม ขอบคุณสำหรับทุกการกดไลค์ กดแชร์ส่งต่อ กดปุ่ม Super Thanks และร่วมสมัครสมาชิก Q-VOB Club เพื่อเป็นกำลังใจสำคัญในการทำคลิปต่อๆไป สำหรับเพื่อนๆที่เพิ่งได้รับชม Q-VOB เป็นครั้งแรก ก็อย่าลืมกด Subscribe ติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนการมาของคลิปใหม่ๆเอาไว้ด้วยนะครับ อยากให้ Q-VOB นำเสนอเรื่องอะไรอีกในคลิปต่อๆไป พิมพ์ขอกันเข้ามาทางช่องคอมเมนต์ได้เลย แล้วเราเจอกันใหม่คลิปหน้าจะเป็นเรื่องอะไรนั้น ห้ามพลาดเด็ดขาดเลยนะครับ